ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับเนาะ ก็มาดูน้องเจ้าแต้มนะครับกับ กระรอกแดงนะครับน่ารักน่ารักลงมากินมะม่วง ช่วงค่ำๆเนาะนะครับ แดดร่มลมตกเอาไปไหนแล้วไปแล้วน้องเจ้าแต้มเนาะ ดูน้องเจ้าแต้มนะครับเนาะ กินแป๊บเดียวนะ ยังไม่ไปนะครับเนาะ ทีนี้ไปจริงนะครับเนาะ ซนนะครับซนจริงๆเลย วันนี้ไม่เห็นแม่เขาเลยนะครับ แม่เขาไม่รู้ไปไหน ก็เห็นแต่เจ้าแต้มเนาะ ดูความน่ารักนะครับ ดูน้องเจ้าแต้มสน ช่วงเย็นๆแบบนี้ค่ำๆแบบนี้นะ กระรอกก็จะลงมากิน มะม่วงนะครับกินแล้วก็เข้ารังนอนเนาะช่วงนี้นะครับ แต่เย็นนี้กระรอกมาน้อยมากนะครับ ไม่รู้ไปไหนหมดเนาะ ดูน้องเจ้าแต้มก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ไปแล้วกระรอกแดง ดูน้องเจ้าแต้มโน่นไปโน่นแล้วนะครับเนาะ กระรอกแดงกลับบ้านไปแล้ว ดูน้องเจ้าแต้มกลับมากินมะม่วงหรือเปล่า กลับมาเหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่นะซนนะครับเนาะ จะกินก็ไม่กินนะครับ ซนมาก กระรอกแดงตอนนั้นก็โน่นนะครับเนาะไปกินมะม่วงตรงต้นไม้ต้นโน้นนะครับ ดูน้องเจ้าแต้ม <laughs> ซนจริงๆนะครับกระโดดไปกระโดดมา กระรอกกำลังซุกซนกำลังน่ารัก วันนี้ไม่เห็นลูกเจ้าตัวเล็กมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ